พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อันดับแรกขอ กำชับย้ำเตือนตัวผมแล้วก็พี่น้องที่ร่วมละหมาดจุมอะห์นะครับในสถานที่แห่งนี้ทุกท่าน สั่งเสียให้เรานั้นได้ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นบ่าวที่ กลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอย่างการเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริง พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แน่นอนถ้าเราจะพูดถึง สิ่งที่เป็นความสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา สิ่งที่เป็น คำสอน แหล่ง นะครับแหล่งคำสอนหรือว่าแหล่งข้อมูลที่เรานั้นจะเอาไปใช้ดำเนินชีวิต ในการที่เรานั้นจะยึดเอาไปดำเนินชีวิตในทุกๆย่างก้าวของเราเนี่ยแน่นอนนั่นก็คือกิตาบุลลอฮ์หรือที่เราเรียกว่าอัลกุรอาน นะครับ อัลกุรอาน อายะที่ผมได้นำเรียนไปข้างต้นนี้นะครับพี่น้องหลายท่านแน่นอนว่าท่องกันได้หมดอ่านกันได้หมด นั่นก็คือเป็นโองการที่บอกถึงว่าอัลกุรอานเล่มนี้ อัลกุรอานเล่มนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีข้อสงสัยใดๆในตัวกุรอาน และมันเป็นทางนำให้กับบรรดาผู้ที่มีความยำเกรง อัลกุรอานเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กระจายไปตามเหตุการณ์หรือว่าบางครั้งก็ไม่ได้มีเหตุการณ์ใดๆนะครับอันไหนที่มีเหตุการณ์มันก็จะเป็นมีสาเหตุการประทานแต่ละโองการไป แต่ว่าไม่ได้ทุกอายะที่ต้องมีเหตุการณ์การลงไม่ทุกอายะ และ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มาเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการอธิบาย มาเป็นชาริอะห์มาเป็นผู้ที่อธิบายอัลกุรอานในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเอาไว้กว้างๆก็อธิบายในรายละเอียดต่างๆนะครับ ทีนี้พี่น้องครับ แน่นอนว่าหลัก ของคนที่เป็นมุสลิม นั่นก็คืออัลกุรอานนั้นคือสุดยอดคือสิ่งที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นทุกอย่างของชีวิตของคนที่เป็นมุสลิมในการที่จะเอาคำสอนในนั้นมาใช้มาปฏิบัติ มาใช้มาปฏิบัติ แต่คำถามก็คือว่า วันนี้เนี่ย เรา ให้สิทธิ กับอัลกุรอานที่เราบอกว่าเป็นสุดยอดของสิ่งที่เรียกว่าเป็นทางนำชีวิตเป็นระเบียบกฎระเบียบอะไรต่างๆเป็นธรรมนูญชีวิตของเราเนี่ยเราให้สิทธิในการเอามาปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนครับ มากน้อยแค่ไหนพี่น้องครับ พี่น้องครับเวลาที่เราเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประนามยะฮูดหรือว่าประนามนัศรอเนี่ย เรารู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่เป็นพฤติกรรมไม่ดีงามของยะฮูด เป็นสิ่งที่เป็นพฤติกรรมไม่ดีงามของนัศรอ แต่ถ้ามองอีกนัยยะหนึ่งการประนามยะฮูดด้วยสาเหตุแบบนี้แบบนี้แบบนี้การประนามนัศรอด้วยกับสาเหตุแบบนี้แบบนี้แบบนี้เป็นการชี้ให้เห็นว่าถ้าอย่างนั้นมุสลิมก็อย่าเป็นแบบนั้น เพราะไม่งั้นมันก็จะชี้มาทางมุสลิมว่าก็ไม่ต่างอะไรจากยะฮูดและก็นัศรอในการโดนประนาม พี่น้องครับในสุเราะห์จุมอะห์ ที่ว่าด้วยเรื่องวันศุกร์นี่แหละ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เปรียบ สิ่งสิ่งหนึ่งให้เราฟังพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปรียบบอกว่า มัซลุลลซีนะฮุมมิรุตเตารอตะ ซุมมะลัมยะมิลูฮากะมะซะลินฮิมาลิยะมิลุอัสฟารอ อัลลอฮฺเปรียบให้ฟังบอกว่า เปรียบ คนที่ได้รับคัมภีร์เตารอตมาก็คือยะฮูด และไม่ได้ปฏิบัติตามคัมภีร์เตารอตไม่เข้าใจคัมภีร์เตารอตไม่รู้จักเนื้อหาสาระที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงต้องการบอกต้องการสั่งใช้ อัลลอฮฺบอกว่าไงเปรียบเหมือนกับลาที่แบกหนังสือบนหลังเพราะมันก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่แบกอยู่คืออะไร ไอ้ที่แบกอยู่คืออะไร ลาไม่รู้ครับว่าตำราที่เขาใช้แบกกันอยู่ ที่ใช้ลาเป็นพาหนะในการแบกตำราเนี่ยมันไม่รู้ว่าบนหลังมันคืออะไร ก็เปรียบเหมือนดังกับพวกยะฮูดที่ไม่ได้ปฏิบัติตามคัมภีร์เตารอตก็คือ ให้มาแล้วแต่ไม่ยอมปฏิบัติ เปรียบเหมือนลาเลยคือไม่มีความรู้ใดๆเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองนั้นได้แบกเลยทีนี้ย้อนกลับมามองเราว่าวันนี้เราเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่า เราเป็นคนที่อัลกุรอานในบ้านมีไหมมี แปลไทยมีไหมมี ยุคสมัยนี้ไม่ใช่แค่แปลไทยอย่างเดียวครับยุคสมัยนี้อิบนุกะซีรก็แปลแล้ว อิบนุกะซีรแปลแล้ว พี่น้องบางคนบอกฉันไม่อยากอ่าน ตัฟซีรเล่มสีแดงเล่มสีอะไรเป็นของอิควาน เล่มเขียวบิดเบือนเอาว่าไป แต่อิบนุกะซีรแปลแล้วครับ มีแปลมาแล้ว คำถามคือวันนี้เราเข้าใจอัลกุรอานหรือเปล่าหรือหันหลังหนี หรือไม่สนใจหรือละทิ้งหรือแค่จำกุรอานเพื่อเอาไปเถียงกับคนนั้นด่าคนนั้น เอาไปขว้างใส่คนนั้น เอาไปว่าคนนั้นหรือเปล่าพี่น้อง คำถามก็คือว่าวันนี้เรา ถูกเปรียบเทียบเหมือนกับที่อัลลอฮ์เปรียบเทียบยะฮูดว่าไม่ปฏิบัติตามคัมภีร์เตารอตมันก็เหมือนกับลาที่แบก หนังสือบนหลังมัน ถามว่าวันนี้เรามีกุรอานในบ้าน เรามีแปลไทยในบ้าน เรามีครูบาอาจารย์ที่เรียนศาสตร์ตัฟซีรมาถามว่าวันนี้เราเข้าใจมากน้อยแค่ไหน เข้าใจมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราอยากประสบความสำเร็จเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ แต่พี่น้องครับบรรดาซอฮาบะห์เรียน10อายะปฏิบัติ10อายะปฏิบัติ10อายะปฏิบัติแล้วเขาปฏิบัติกันจริงๆคำถามก็คือว่าอยากเป็นเหมือนเขาและทำเหมือนเขาหรือเปล่า ทำเหมือนเขาหรือเปล่า หรือว่าไม่อะ พี่น้องครับ การที่เราละทิ้งอัลกุรอานการที่เราไม่ได้สนใจกุรอานเนี่ยโดยเฉพาะละทิ้งการปฏิบัติเนี่ย เสียหายต่อตัวเราแล้วก็ มันทำให้สังคมเสียหายด้วย พี่น้องครับผมจะยกแค่เพียงสุเราะห์เดียวนะ เอาแค่สุเราะห์เดียวและเอาแค่บางอายะด้วยไม่ใช่ทุกอายะ วันนี้เอาแค่สุเราะห์เดียวพอแล้วก็บางอายะ สุเราะห์ที่หยิบยกมาเป็นเรื่องราวที่อยากจะให้เราได้ศึกษากันสั้นๆก็คือสุเราะห์ฮุจุรอต สุเราะห์ฮุจุรอตเนี่ยพี่น้องครับเป็นสุเราะห์ที่มีสาระเป็นสุเราะห์ที่มีความรู้เป็นสุเราะห์ที่มีการห้ามต่างๆดีมาก เป็นอีกหนึ่งสุเราะห์ที่เราจะต้องให้ความสนใจและนำไปปฏิบัติเพราะสุเราะห์นี้จะแก้ปัญหาสังคมได้ สุเราะห์นี้แหละจะแก้ปัญหาสังคมได้ เช่นพี่น้องครับในอายะแรกเลยเนี่ยแค่อายะแรกเนี่ยก็จอดแล้วครับ อายะแรกเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอายุฮัลลซีนาอามานูลาตุกัดดิมูบัยนะยะดะยิลลาฮิวะรอซูลิ อัลลอฮฺบอกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าล้ำหน้าอัลลอฮฺและรอซูล อย่าล้ำหน้าอัลลอฮฺและรอซูลก็แน่นอนครับอันนี้เราเข้าใจเลยครับ บิดอะห์ อุตริกรรมทั้งหลาย และเดือนรอยับที่เรากำลังอยู่เนี่ยก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่มีบิดอะห์เยอะอีกเดือนหนึ่ง ละหมาดลอกอเอฟละหมาดอันนั้นละหมาดอันนี้พอเวลาไปปลายเดือนก็เข้าใจว่า27รอยับนบีอิสราเมียรอดจัดงานอีก แต่ในบ้านเรานี่ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ในโลกอาหรับมี ในโลกอาหรับมีก็คือจัดงาน27รอยับ เพราะเชื่อว่าเป็นอิสราเมียรอดของท่านนบีที่ขึ้นไปรับบัญญัติละหมาด มีด้วย นี่ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่บิดานี่เยอะไปหมดเลยครับเดือนรอยับเนี่ย เต็มไปหมดเลย เป็นการบอกให้รู้ว่าเมื่อเรื่องเป็นเรื่องใดก็ตามที่มันเป็นอิบาดะห์เนี่ยเราอย่าล้ำหน้า ก็คืออย่าเสนอหน้าอย่าล้ำออกไป หยุดเท่าที่หลักฐานมันมี ฉะนั้นคำพูดของชาวสลัฟของซอฮาบะห์เนี่ยเขาถึงบอกว่าการที่เราทำซุนนะห์ ทีละนิดทีละนิดทีละนิด ดีกว่าขยันทำบิดาทำมันทั้งวันละบิดานะทำไปเลยขยันทำแต่ไม่ได้ประโยชน์ ไม่ได้ประโยชน์เลยครับโดนโทษด้วยไม่ได้ประโยชน์ด้วย แล้วกิยามัตก็โดนอีก นี่ อายะต่อมา อายะที่สอง อายะที่สองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอายุฮัลลซีนาอามานูลาตัรฟะอูอัศวาตะกุมฟาวกะซาตินนบี โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่ายกเสียงสูงกว่าเสียงนบี พี่น้องครับอายะนี้อิหม่ามบุคอรีได้บันทึกหะดีษเรื่องราวเกี่ยวกับอายะนี้ในซอฮีฮ์บุคอรี เรื่องของเรื่องมีอยู่ว่า มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งท่านอุมัรกับท่านอบูบักรเนี่ย เถียงกัน นะครับเถียงกันบางเรื่องนะ พอเถียงกันแล้วปรากฏว่าเหมือนกับว่าเสียงมันจะดังเกินถือเถียงกันมันก็ดังใช่ไหม พอเถียงกันแล้วเนี่ยเสียงมันดังเกินมันดังมาจนกระทั่งอายะนี้ลงมา พี่น้องครับ เมื่ออายะนี้ลงมา ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบที่เป็นต้นเรื่องในเหตุการณ์เนี่ย อิหม่ามบุคอรีรายงานมาบอกว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยท่านอุมัรพูดเสียงเบามากกับท่านนบีจนกระทั่งนบีบอกไหนพูดอีกทีสิเบาเกินไปแล้ว ความที่ซอฮาบะห์กลัวมากพี่น้องครับกับเรื่องนี้ หรือมีอีกรีวายะหนึ่งบอกว่าสบับในเหตุการณ์นี้ทำให้ซอฮาบะห์บางท่านหายหน้าไปจากนบีเลยก็มี หายไปทำไมอ่ะหายไปไหนอ่ะ เพราะตัวเขาเป็นคนเสียงดังเวลาคุยกับนบีแล้วเสียงดัง เขาก็เข้าใจว่าอายะนี้พูดถึงตัวเขาก็เลยกลัวผิดกลัวความผิดอายไม่กล้าเจอนบี นี่ แบบนี้ก็มี หรือแม้กระทั่ง อิหม่ามมาลิก เมื่อเวลาจะสอนหะดีษนบีอิหม่ามมาลิกจะต้องทำตัวเองให้สะอาด นี่เขาเรียกว่าให้เกียรติคำสอนนบีให้เกียรตินบี คำถามคือวันนี้เราปฏิบัติตามอายะนี้หรือเปล่า หรือพอเวลาที่มีบรรยายไปอาจารย์บรรยายไปไม่รู้แหละข้างล่างกูเสียงดังไว้ก่อนหะดีษอะไรไม่สนใจ คุยแข่งกับหะดีษ คุยแข่งกับหะดีษ เขายกหะดีษมาคุยสวนใส่หะดีษเลย แบบนี้หรือเปล่า นี่ครับพี่น้องครับ ต่อมาเนี่ยนะครับมาดูอายะที่5อายะที่6อายะนี้ผมเคยพูดแล้วพี่น้องครับว่าเป็นอายะที่ มันใช้ได้ยันกิยามัต อายะนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกยาอายุฮัลลซีนาอามานูอินญาอะกุมฟาซิกุมบินะบะอินฟะตะบัยยานูอันตุซีบูกอมัมบิญะฮาละฟะตุสบิฮูอาลามาฟะอันตุมนาดิมีน อายะนี้อัลลอฮฺบอกโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายหากคนชั่วนำข่าวใดๆมาบอกกับพวกเจ้า ให้ หาความจริงก่อน ให้หาความจริงก่อน นะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเราทำอะไรผีผามไปเนี่ย ได้ยินเรื่องอะไรมาเนี่ยไม่รู้แหละ กดแชร์ก่อนเลย คอมเมนต์ก่อนเลย ตั้งโพสต์ใหม่เลยเอาก่อนเลย นี่คือยังไม่รู้เลยว่ามันมีเรื่องอะไรยังไง นะครับ เนี่ยกรณีแบบเนี้ย มี ก็คือไม่รู้แหละเรื่องอะไรมาเนี่ยไม่รู้เอาไว้ก่อนทั้งที่ เชควาซานอธิบายอายะนี้บอกว่า ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วคนเราเนี่ยนะเมื่อเวลามีข่าวมาเนี่ยมันจะมีอยู่3อย่าง มันจะมีอยู่3อย่างหนึ่งเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงสองเรื่องไม่จริง แล้วก็สามยังไม่รู้เลยว่าจริงหรือไม่จริง ก็คือหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันจริงหรือไม่จริง นี่กรณีนี้แต่นี้ก็คือไม่รู้แหละ ว่าไปก่อนเลยโพสต์ก่อนแชร์ก่อน โพสต์ก่อนแชร์ก่อนอะไรก่อน นี่ เนี่ยพี่น้องครับแค่เพียง3อายะ1 2แล้วก็5แล้วยังมีอีกหลายๆอายะที่ น่าสนใจมาก นะครับเนี่ยอย่างอายะหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกวะอินตออิฟะตานิมินัลมุมินีนักตะตะลูฟะอัศลิฮูบัยนะฮุมา เมื่อเวลามุสลิมสองกลุ่มเนี่ยนะเกิดการทะเลาะกัน เมื่อมีมุสลิมสองกลุ่มเนี่ยเกิดการทะเลาะกันแล้วเนี่ย จงไปเคลียร์ให้ดี จงไปทำให้มันดี ไปเคลียร์ให้มันดี คำถามคือวันนี้เราทำให้ดีเราอัสเลีย หรือเราทำให้มันแย่ลง เราทำให้ดีหรือทำให้แย่ลงครับไม่เคยมีเลยครับมีแต่ทำให้ดียิ่งแย่ลงไปกันใหญ่ มีแต่แย่ลงมีแต่ยิ่งใส่ไฟมีแต่ยิ่งทำให้เกลียดกันมีแต่ยิ่งอะไรอะไร เยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะ เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งพี่น้องครับว่าแนวทางซาลาฟีแนวทางสลัฟของเราเนี่ยจะไม่ฮิซบี ซาลาฟีจะไม่ฮิซบีคือซาลาฟีจะไม่คิดว่ากลุ่มตัวเองเนี่ย ดีที่สุดต้องกลุ่มฉันต้องกลุ่มฉันต้องกลุ่มฉัน ไม่ วันนี้ใครก็ตามที่มีแนวทางเดียวกับเราที่มีแนวทางในการเผยแพร่สลัฟมีแนวทางในการยึดกุรอานยึดหะดีษเข้าใจกุรอานแบบชาวสลัฟ นั่นคือพวกเราพี่น้องต่อให้เขาไปอยู่จังหวัดไหนก็ตามต่อให้เขาอยู่มุมไหนต่อให้ไปอยู่ตรงไหนก็ตามแต่นั่นคือ แนวทางเดียวกับเรา เราจะไม่ฮิสบี้เราจะไม่ให้ไอการทำงานเพียงแค่ ด้วยกับชื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันมาเป็นการแบ่งว่าแล้วอย่างนี้ฉันกลุ่มนี้ไอ้แกกลุ่มนึงไม่ใช่ครับ การทำงานก็เป็นเพียงแค่เป็นกลุ่มทำงานของแต่ละที่แต่ละที่ถ้าเขามีแนวทางเดียวกับเรานั่นคือชาวสลัฟเหมือนกัน เหมือนชาวสลัฟเหมือนกัน นะครับเนี่ย เพียงแค่3อายะห์พี่น้องครับฉะนั้นวันนี้ สิ่งสำคัญเลยก็คืออัลกุรอานมีคำสอนอีกเยอะแยะเลยครับที่วันนี้เราแทบจะไม่ได้เปิดกันเลยเราแทบจะไม่ได้เปิดอ่านเราแทบจะไม่ได้เปิดฟังเราแทบจะไม่ได้เปิดมาวิเคราะห์มาตะดับบุตร กับอัลกุรอานเลยหรือแม้กระทั่งที่เขามีขายอะไรแล้วเราก็แทบจะไม่ได้อ่านเลย ฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา คำถามคือวันนี้เราให้ความสำคัญหรือเปล่า นั่นก็คืออัลกุรอาน เราอยู่กับกุรอานหรือเปล่าเราละทิ้งกุรอานหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นละทิ้งการฟังละทิ้งการใคร่ครวญละทิ้งการอ่านละทิ้งการปฏิบัติตาม เราละทิ้งอยู่หรือเปล่า พี่น้องเป็นคนตอบกับตัวเองได้เท่านั้นครับ ผมไม่สามารถที่จะบอกอะไรกับใครได้ว่าใครละทิ้งไม่ละทิ้งฉะนั้นพี่น้องครับสุดท้ายนี้ พยายามอยู่กับกุรอานให้เยอะๆพยายามศึกษาสนใจเข้าใจกับอัลกุรอาน เพราะไม่งั้นวันกิยามัตเนี่ย แทนที่กุรอานจะไปช่วยเหลือเรา แทนที่กุรอานจะไปเป็นชาเฟียให้กับเราในการทำให้เราได้ตาชั่งที่ดีได้สวนสวรรค์กลับกลายเป็นกุรอานมันจะมาปักปั๊มเรา มันจะมาปักปั๊มเราว่าไอ้นี่ดีแต่อ่านแต่ไม่เคยกระทำตามที่อ่านเลยอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมมินฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม